สวัสดีครับผมโจ้ 2JB แล้ววันนี้เราอยู่ในช่วงอยากรีวิว นะครับก่อนอื่นก็ต้องขออภัยเพื่อนๆที่รอคลิปรีวิวจากทางช่อง 2JB Toy Collection ของเราด้วยนะครับหายหน้าหายตากันไปหลายอาทิตย์เลย ก็สืบเนื่องมาจากช่วงเดือนมิถุนายนนะครับผม พาคุณแม่ไปเที่ยวญี่ปุ่นนะ1อาทิตย์นะครับเสร็จแล้วก็ได้พาโควิดกลับมาด้วยนะครับก็ล่อโควิดไปอีก10 วันนะครับก็เลยหายหน้าหายตากันไปนานพอสมควรเลยนะครับ ซึ่ง การไปญี่ปุ่นรอบนี้นะครับก็ ทางช่องของเราก็จะมีตัวคลิปแนะนำการเดินซื้อ Metal Build นะครับตาม แนวเดินที่ ผมชอบเดินแล้วกันนะครับที่เดินที่อากิบะนะก็เดี๋ยว รอติดตามชมกันในคลิปต่อๆไปของทางช่องนะครับ แต่ในวันนี้นะครับเราจะกลับมา รีวิวตัวของ DX Chogokin Macross กันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่ง ตัวหุ่นที่จะนำมาใช้รีวิวในคราวนี้เนี่ยจะเป็นตัว VF 31AX Hayate Immelmann Use นะครับหรือก็คือ ตัว DX Chogokin Macross คลิปแรกของช่องเรานั่นเองนะครับซึ่งใครยังไม่เคยดูตัว Macross คลิปแรกเนี่ยก็ สามารถไปดูที่ช่องของเราได้เลยนะครับเป็นคลิปเปิดช่องเลยนะสำหรับตัวของ VF31AX Macross ตัวนี้นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ย เราจะมารีวิวตัวของ part เสริมของเจ้า VF31AX กันนะครับ ก็ part แรกนะครับจะเป็นตัวของ Super Part นะที่เราจะมา รีวิวกันในคลิปนี้นะครับโดยที่ตัวของ Super Part part นี้เนี่ยจะระบุว่า ใช้ได้เฉพาะกับ VF31AX นะครับแต่ว่าที่เขาลงท้ายต่อเนี่ยว่าเป็น Hayate Immelmann Use เนี่ยจริงๆแล้วตัว Super Part อันนี้เนี่ยสามารถใช้กับ ตัว VF31AX ได้ทุกลำนะครับแต่ว่าสีไม่ค่อยเข้ากันนะตัวของเครื่อง Hayate เนี่ยเขาจะเป็นสี ฟ้าขาวเทานะครับจะเป็นสีลักษณะประมาณนี้นะซึ่งตัว part เนี่ยมันก็จะสีเข้ากับ ตัวของลำเครื่อง Hayate นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็น part ที่สีเข้ากันนะ ซึ่งในปัจจุบันนะครับตัวของ part ของเจ้า VF31AX เนี่ยก็ออกมาแล้วทั้งหมด3อันนะครับก็สำหรับใครที่ชอบ หุ่นปราดเปรี้ยวติดเกาะเพิ่มมานิดหน่อยนะครับก็จะเป็น Super Part อันนี้เป็นกล่องเล็ก กล่องนี้นะครับที่ผมกำลังจะมารีวิวในคลิปนี้นะครับแล้วก็ ถ้าใคร อยากจะได้แบบ เบิ่มๆนะครับ ก็จะมี ตัวของ Armor Part นี่ ตัวนี้นะครับถ้าใคร อยากได้เบิ่มๆนะ นี่นะครับตัวของ Armor Part นะ ซึ่ง Armor Part เนี่ยจะเห็นว่ากล่องเท่ากับ ตัวเครื่อง VF31AX เลยนะครับ ก็คือได้ของมาเยอะมากนะครับ แล้วก็หุ่นเนี่ยเปลี่ยนจากมาคอสผอมเพรียวตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นนักกล้ามล่ำบึกติดอาวุธเต็มตัวไปหมดนะครับสำหรับตัวของ Armor Part นะ ซึ่งตัว Armor Part เนี่ยก็จะ รีวิวต่อกันในช่องของเราแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมจัดมาแล้วเรียบร้อย สำหรับ เซต Armor Part เซตนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับสำหรับตัว part ของเจ้า VF31AX ที่เพิ่งออกมาล่าสุดนะครับ ก็จะเป็น ตัวของ part นี้นะครับ หรือก็คือตัวของ Super Ghost นั่นเองนะครับ ซึ่ง Super Ghost เนี่ยจะไม่ได้เป็นเกราะ ของหุ่นนะ แต่ว่าจะ เป็นตัวของ เครื่องบิน เสริมนะครับ คล้ายๆ funnel ของกันดั้มนะ ส่งออกไป สำรวจหรือว่าส่งออกไปโจมตีอะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็น part ที่เสริมเพิ่มขึ้นมา part ที่ 3 ของ VF31AX นะครับ เป็น Super Ghost Set นะ ซึ่งทั้งหมดทั้ง 3 part นะครับ อันนี้ก็จะมีรีวิวในช่องเราแน่นอนนะครับสำหรับ part ของ VF31AX นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยจะเป็น ตัวของ Super Part ก่อนนะครับ โอเค เกริ่นคลิปมานานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว เรามาเริ่มรีวิว Super Part กันเลยนะครับ ว่า ตัว Super Part อันนี้เนี่ยให้อะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็มีวิธีการ ประกอบกับหุ่นยังไง และหลังประกอบแล้วเนี่ยจะมีหน้าตายังไง ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูหน้ากล่องของเจ้า Super Part กันนะครับ ซึ่งหน้ากล่องเนี่ยก็จะเป็นกล่องเล็กๆ ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนที่ ดูมาคอสหรือว่าเก็บมาคอสเนี่ยก็จะรู้กันอยู่แล้วนะว่า เขาจะมี part หลักๆเนี่ยอยู่2 part นะก็คือตัวของ Super Part นะครับ จะเป็น part เกราะเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่เสริมความสามารถของตัวหุ่นหลักนะ แล้วก็ มีตัวของ Armor Part ที่จะเป็น part ใหญ่ๆไว้สู้ในสงครามใหญ่ๆนะครับ ซึ่งตัวของ VF31AX ก็ มี part แบบนั้นเหมือนกันนะครับ แต่หน้าตาเนี่ยเขาก็จะต่างกับ VF31J นะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าตัว part พวกนี้เนี่ยใช้กับ ลำก่อนหน้าไม่ได้นะ ใช้คำว่าเขาไม่ได้ออกแบบมาใช้กับลำก่อนหน้าดีกว่า แต่ว่าถ้าฝืนใช้ก็ อาจจะใช้กันได้นะ พวกจอยมันอาจจะต่อกันได้ แต่ว่าอันนี้ผมไม่แนะนำนะครับ ถ้าจะซื้อก็ซื้อให้มันตรงรุ่นดีกว่านะ โอเค ตัวหน้ากล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ จะเป็นหุ่น ในร่างเกอร์วอล์กนะ แล้วก็ติด part มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ด้านข้างไม่มีอะไรนะครับ เป็นแค่ชื่อ ของ part เฉยๆนะครับ แล้วมีสัญลักษณ์เครื่องพระเอกนะ โอเคต่อมามาดูด้านหลังนะครับ ซึ่งด้านหลังนะครับตรงนี้เนี่ยคือทั้งหมดของกล่องนี้แล้วนะครับที่ให้มาแค่นี้นะครับสำหรับ ตัวของกล่องนี้แล้วก็จะมีหน้าตาให้ดูว่า แต่ละร่างเนี่ยต่อไปแล้วมีลักษณะ ประมาณไหนนะครับซึ่งเท่าที่ดูก็คือตัวหุ่นเนี่ยจะมีเกราะสีเทาๆนะครับจะเป็นส่วนโล่ส่วนขา ส่วน booster นะครับติดเพิ่มขึ้นมานะครับ ด้านนี้ก็เป็น หน้าหุ่นในร่างแบททรอยนะครับ นี่แล้วกล่องจะเป็นสีขาวนะส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็น ร่างแรกนะเป็นตัวของ fighter นะครับ แกะกล่องออกมานะครับจะมีตัวของแผงพลาสติก ให้ แค่2แผงประมาณนี้เลยนะครับลงสี สำเร็จเรียบร้อยนะครับไม่มีชิ้นส่วนที่เป็นโลหะเลยนะทุกชิ้นจะเป็น ชิ้นส่วนเบาๆนะครับก็จะมี ส่วนประกอบประมาณนี้นะครับเป็น booster หลักติดที่ปีกทั้งสองข้างนะครับมีตัวของ เกราะบริเวณขานะครับเกราะบริเวณ กระโปรงหน้านะครับเกราะบริเวณหน้าอก นะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวของเกราะบริเวณขานะ อีก2ชิ้นนะครับนี่เป็นคู่อย่างนี้นะขาซ้ายขาขวาแล้วก็มีโล่ให้2อันนะ มีเท่านี้นะครับสำหรับของที่ให้มาใน แพ็คนี้นะ แล้วก็ ตัวของ คู่มือนะครับเป็นกระดาษเท่านี้เลยวิธีการต่อของ Super Part นะครับไม่ได้มีอะไรมากนะ ส่วนด้านหลังก็เป็นวิธีการ ตั้งกับฐานแบบต่างๆนะครับ โอเคครับของข้างในกล่องของ Super Part ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อตัวของ Super Part กันนะครับโดยที่อันดับแรกเนี่ยให้เราเอา ตัว Macross VF31AX ของเรานะครับแปลงร่างเป็น Battroid ก่อนนะแล้วก็ยืนบนฐาน ลักษณะแบบนี้เลยจะติด ตั้งตัวของ part ได้ง่ายกว่านะครับโดยอันดับแรกนะ ให้เราเอาตัวของ part เป็นประมาณนี้นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะเขาจะมี เป็นคู่นะครับ นี่ ลักษณะแบบนี้นะแล้วก็ติดตั้งเข้าไปที่บริเวณ ต้นขาตรงนี้นะครับ โอเคนะครับติดเรียบร้อยมันก็จะดังกรึบไปเลยนะแล้วก็ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว part หน้าตาประมาณนี้นะครับมีจุดขยับนิดหน่อยขยับขึ้นขยับลงได้เท่านี้นะครับ ติดครอบไป บริเวณตรงนี้นะ ติดครอบไปนะครับโดยที่ตัวของชิ้นนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะ ขยับขึ้นขยับลงได้นะ อันนี้ก็ขยับขึ้นมาให้ติดกันนะครับ อีกข้างหนึ่งก็ใส่เหมือนกันนะ ครอบเข้าไป เข้าไปเสร็จก็ขยับ ทีนี้เลื่อนขึ้นมาหานะครับนี่จะเป็นลักษณะ ประมาณนี้นะได้แล้วนะครับสำหรับเกาะตัวของต้นขานะต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของบริเวณขากันบ้างนะครับโดยที่เกาะบริเวณขานะครับจะเป็นตัว ชิ้นส่วน จะเป็นลักษณะ ประมาณนี้นะครับจะมี2ชิ้นเหมือนกันนะครับขาซ้ายกับขาขวานะ โดยที่วิธีดูเนี่ยว่า เราจะติดขาไหนนะครับให้ดูบริเวณด้านหลังนะจะเห็นว่า ตรงขอบตรงนี้เนี่ย เขาไม่เท่ากันนะครับให้เอาขอบที่มี เพเยอขึ้นมาอันนี้เนี่ยอยู่ด้านข้างนะอยู่ด้านข้างนอก ถ้าเป็นอันนี้เนี่ยก็คือใส่กับขาขวานะครับ จะประกบกึ๊บเข้าไปได้เลย ลักษณะแบบนี้ ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะครับ ติดกึ๊บเข้าไป เสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นตัว part แบบนี้นะครับติดที่ด้านข้างของขานะครับโดยที่ วิธีการใส่ part เนี่ยก็ ให้ตั้ง part เป็นแบบนี้นะแล้วก็ให้เอา ส่วนตรงนี้เนี่ย ที่เป็นส่วนประกบเนี่ยนะครับหันไปด้านหน้าของขานะ นี่นะครับ ใส่ไปแล้วก็เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็ทำ อีกข้างหนึ่งเหมือนกัน เสร็จแล้วนะก็จะเป็นอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่เราจะมาประกบตรงหน้าแข้งนะมี2ชิ้นเหมือนกันนะครับแบบนี้ โดยที่ ให้เอาตัวของ ด้านนี้ขึ้นนะครับที่เป็นตัว เหมือนสามเหลี่ยมเนี่ย ขึ้นนะแล้วก็ประกบเข้าไปที่หน้าขา ประกบไปหน้าขาเสร็จแล้วก็จะเป็น ลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ทำอีกข้างหนึ่ง ก็ประกบเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวของส่วนขา ต่อมานะมาดูตัวของส่วนแขนกันบ้างนะครับซึ่งส่วนแขนเนี่ยก็จะมีตัวของโล่ นะครับ2อัน ซึ่งโล่ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะโดยที่ วิธีการใส่โล่นะครับก็ใส่ทับไป บริเวณนี้ บริเวณที่เป็นโล่เดิม ตรงนี้นะครับ ใส่ทับเข้าไปได้เลย เอาด้านที่ยาวกว่าออกนะครับลักษณะแบบนี้นะ นี่นะครับ แล้วก็ทำอีกข้างเหมือนกัน เรียบร้อยนะครับสำหรับส่วนโล่ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวส่วนของ หน้าอกกันบ้างนะครับซึ่งส่วนของหน้าอกนะครับ จะมีหน้าตา ประมาณนี้นะครับจะมี ลูกเล่นอยู่ก็คือสามารถขยับ ขึ้นขยับลงอย่างนี้ได้นะ แบบนี้แล้วก็ สามารถเปิดตัว missile pod ได้นะครับท่อยิง missile จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับชิ้นส่วนตรงหน้าอก วิธีการใส่นะครับก็คือ ให้ ดันเข้าไป ตรงๆแบบนี้นะครับเขาล็อกเรียบร้อยแล้วแล้วก็ เอียงตัวของท่อ missile ลงไปให้ขนานกับหัวไหล่นะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับวิธีการใส่ตัวของ เกราะบริเวณหน้าอกนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เป็นชิ้นนี้นะ ไว้ติดที่ กระโปรงหน้านะครับ ติดตรงนี้ ก็แค่แปะไปตรงๆเลย เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นตัวของ part ชิ้นที่ใหญ่ที่สุดใน ส่วนของ แพ็คนี้นะครับจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะ เป็นท่อ thruster อันใหญ่ๆนะครับลงสีสำเร็จแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ว่านะครับจุดขยับจะไม่ได้เยอะอะไรนะขยับท่อ ไอพ่นได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีชิ้นส่วนเป็นโลหะอะไรนะ สำหรับตัวของ part นี้นะครับโดยที่การใส่ part นี้เนี่ยเขาจะให้เราติดตัวของ part นี้เนี่ยเข้าที่บริเวณปีกตรงนี้นะครับโดยที่ จากเดิมตอนแรกเนี่ยปีกตัวของ 31AX เราเนี่ยมันจะกางอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับเราจะต้อง พับ ตัวของปีกเนี่ยลงไป โอ้ ปืนเหี่ยว เอาปืนไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเราจะต้องพับ ตัวของปีกเข้าไปลักษณะแบบนี้นะจะเห็นตัว ของรูเสียบนะครับอยู่ตรงนี้เราก็ แค่ประกบ ตัว ท่อ thruster เราเนี่ยประกบเข้าไป ตรงนี้อาจจะต้องใส่ระวังระวังหน่อยนะครับเพราะว่า ปีกตัวของ มาคอสเนี่ยบอบบางทุกลำนะ โอเค เรียบร้อยแล้ว หนึ่งด้านนะครับ มาก็ใส่อีกข้างหนึ่งเหมือนกัน เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับสำหรับการ ต่อตัวของ Super Part นะครับโดยรวมแล้วเนี่ยตัวของ Super Part เนี่ยจะไม่ได้มี ลูกเล่นมีอะไรมากมายนะครับจะมีแค่ ตัวของ Missile Pod บริเวณ หัวไหล่ทั้งสองข้างตรงนี้ที่เดียวนะครับที่สามารถ เปิดออกมาเป็นอาวุธได้นะที่เหลือเนี่ยจะเป็นแค่ตัว โครงประกอบนะครับสำหรับต่อ กับตัวหุ่นนะก็จะเป็นเกราะสีเทา พวกนี้นะครับบริเวณขาเนี่ยจะเป็นส่วนที่มีเกราะเยอะสุดแหละตรงแขนเนี่ยมีแค่โล่นะครับแล้วก็ปีกเนี่ยมีท่อ thruster 2อันอันใหญ่นะครับ ครับผมสำหรับตัวของ แพ็ค Super Part นะครับก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับโดยสรุปนะครับถ้าดูคุณภาพของงานเนี่ยก็ยังคงคุณภาพดีตามมาตรฐานของงาน DX Chogokin ของบันไดนะครับที่เขาประกอบลงสีทำสีสำเร็จอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับสวยงาม นะครับแต่ว่า ตัวนี้เนี่ยลูกเล่นมันไม่มีอะไรเลยนะครับมันเป็นแค่เกราะประกอบเข้ากับตัว ของ VF31AX ซะมากกว่านะครับ ให้ผมแนะนำจริงๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้อยากเก็บสะสมทุกแพ็คนะไม่ได้บ้าเก็บสะสมทุกแพ็คแบบ ผมที่เก็บอยู่เนี่ยก็คือข้าม Super Part ไปเถอะนะครับไปเล่น Armor Part กับ Super Ghost ดีกว่านะมี อะไรให้เล่นเยอะกว่านะอย่างน้อย Super Ghost เนี่ยก็มีเครื่องบินให้เราตั้ง2ลำนะครับหรือว่าถ้า Armor Pack เนี่ยก็คือติดเต็มไปหมดเลยมีปืนอะไร ให้เพียบเลยนะครับสำหรับแพ็คอื่นนะตัวของ Super Part เนี่ยไม่ได้มีอะไรให้มาเยอะนะครับผมมองว่าเป็นแพ็คที่ไม่คุ้มที่สุดแหละสำหรับตัวของ VF31AX นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเก็บจริงๆนะผมแนะนำว่าให้รอจนกว่ามันจะออกเวอร์ชั่น Revival World ที่ขายหุ่นคู่กับ Super Part นะครับนะเพิ่งผมคิดว่าต่อไปเนี่ยตัวของ VF31AX ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับก็คือการขาย ตัวของ VF31AX พร้อม Super Part มาเลยโดยที่ราคาเนี่ยมันจะเหมือนคุณซื้อหุ่นแถมแพ็คเลยเพราะว่าตอน VF25 เนี่ยราคาไม่ถึงหมื่นนะครับได้ ทั้ง VF25 แล้วก็ได้ทั้งตัวของ Super Part ติดมาด้วยเลยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่อยากเก็บเนี่ยรอก่อนนะครับถ้ารีบใจร้อนก็คือซื้อ VF31AX ตัวเปล่าๆมาแล้วก็ข้ามไปซื้อ Armor Part ไปเลยนะครับถ้าอยากจะเก็บนะ ครับผมสำหรับการรีวิวตัว Super Part ของเจ้า VF31AX เครื่อง Hayate Immelmann Use ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าหากผมพูดผิดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะพูดคุยแสดงความคิดเห็นหรือสอบถามอะไรพวกเรานะครับก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันที่ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าหากถูกใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะดูตัวของ part อื่นๆสำหรับเจ้า VF31AX นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่อง 2JB Collection ของพวกเรากันไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโจ้ 2JB ลาไปก่อนสวัสดีครับ